พรุ่งนี้จะให้ฝึกตั้งคำถามเองนะพรุ่งนี้ผมจะวาดรูป
แอม
ผมก็ให้วาดรูป
ค่ะ
แล้วก็ผมจะให้เราเขียนเรื่อง
ค่ะ
เขียนเรื่องเสร็จแล้ว คุณเป็นคนถามผม ผมเป็นคนถามคุณสลับกัน เขาเรื่องเข้าใจไหมที่พูด
ค่ะ
ผมจะวาดเรื่องผมจะวาดรูปให้เหมือนที่เคยวาดแล้วเรามาแต่งเรื่องในกระดานหนึ่งกระดานแต่งเสร็จแล้ว
เข้าใจค่ะ
ผมจะถามคุณ คุณตอบ แล้วคุณถามผมผมตอบ work ไหม ไม่ใช่พรุ่งนี้สิ
ค่ะ
วันครั้งหน้าครั้งหน้า the next time อ่ะครั้งหน้าอ่ะพรุ่งนี้วันอาทิตย์ใช่ครับพรุ่งนี้ถูกแล้ว
พรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้ค่ะอาจารย์
ใช่พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ได้ พรุ่งนี้ผมจะแต่งเรื่องด้วยกัน แล้วผมจะถามคุณคุณตอบกลับกันสลับกันคุณถามผมตอบ โดยใช้คำถามแบบนี้
ค่ะ
work ไหมคำถามแบบนี้ work ไหมแบบนี้น่าจะดีนะครับ
work ค่ะอาจารย์
เนาะ
ค่ะงั้นพรุ่งนี้เช้าก็ลงสวนครึ่งวันแต่ตอนบ่ายก็ฝึกงานเดี๋ยวตอบอาจารย์ไม่ได้
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราจะ เออมาทวนบทเรียน มาทวนบทเรียนพรุ่งนี้มาทวนบทเรียนนะ
ค่ะ
มันจะ work มาก
ค่ะ ค่ะ
มันจะ work มากนะครับ เพราะผมรู้แล้วว่าคุณคุณอาลีได้เยอะเลยตอนนี้ รู้เลยว่ามีอะไรในหัวเยอะ รู้เลยผมรู้นะครูต้องรู้นะครูต้องรู้นะ
แหม ได้ ได้ความมั่นใจด้วยค่ะอาจารย์
ไม่ถามก็ต้องหนึ่งได้ความมั่นใจล่ะ ออกเสียงอย่างน้อยก็เอาตัวรอดได้เอาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถือว่ามัน
ได้ความมั่นใจ
เขาเรียกว่ามันอะไรฮึมันแบบแหวกแนวมาเลยอ่ะคล้ายๆกับเราเรียนเราเรียนเหมือนเราได้ mindset ใหม่อ่ะเข้าใจไหมครับ ปรับ mindset ภาษาอังกฤษใหม่จริงๆอ่ะใหม่ไหมคุณอาลีว่าปรับปรับ
ค่ะ
mindset ใหม่จริงไหม
ใหม่เลยค่ะอาจารย์ใหม่เลยใหม่ใหม่แล้วมันทำให้เราพูดได้ด้วยค่ะอาจารย์ในครั้งเนี้ยหนูมองแล้วมันมันมันเหมือนกับอ่าภาษาอังกฤษอ่ะมันติดอยู่แค่ริมฝีปากอ่ะแต่เราหามันไม่เจอนะคะอาจารย์เหมือนกับเราเรียนใน
ใช่ไหม อ๋อ
YouTube
ใช่
มันติดอยู่แค่ริมฝีปากแต่เราไม่สามารถเอาเอาออกมาได้นะคะอาจารย์แต่ตอนเนี้ย
อืมตอนนี้คือได้นะตอนนี้คือแค่จะเอาตัวรอดนะไม่ยากเลย
ค่ะคือใช่ค่ะอาจารย์มันเหมือนกับอาจารย์ปลดล็อกอะปลดล็อกจากคำพูดเยอะๆให้มันย่อลงมาเหมือนกับเอาตัวรอดอ่า
อืม
I'm done อะไรเงี้ยหนูยังชอบเลยอาจารย์ I'm done I'm did คือ เราเอาตัวรอดแล้วตรงนั้น
I'm done จะทำแล้วเออจะเรียบร้อยแล้ว
เรายังจำอะไรไม่ได้เราก็เอาแค่ตรงนั้นก่อนเพื่อเอาตัวรอด
เออ อืม สุดยอดสุดยอด
ชอบ
สุดยอดจริงๆเดี๋ยวพรุ่งนี้วัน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 พรุ่งนี้ก็เตรียมแบบเรียนเรื่องแบบที่ผมบอกนะเตรียมเตรียมเราจะแต่งเรื่องกันแต่งเรื่องกันแล้วผมก็จะถามแล้วคุณตอบกลับกันคราวนี้คุณอาลีก็ถามผมผมก็จะตอบคือเรากลับกันเรากลับกันถามตอบมันถึงจะได้ครบ
แล้วเหมือนที่อย่างที่โยงอะ ค่ะ
option ครบรสชาติมันจะได้ครบรสชาติของ
ค่ะ
ของส้มตำพูดง่ายๆคือได้ทุกรสชาติของส้มตำเออต้องครบรสชาตินะอาหาร
ค่ะอาจารย์
อาหารโปรดของคนไทยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อืมต้องไปแบบนั้นอืมก็น่าจะวันนี้ก็ไม่เหนื่อยนะคุณคุณอาลีเหนื่อยไหมเรียนวันนี้
ค่ะ ไม่เหนื่อยค่ะอาจารย์ ได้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 ยาวดีเหมือนก็ได้ภาษาอังกฤษที่ยาวขึ้นในวันนี้ค่ะอาจารย์จาก
เนาะ ขยายได้เนาะ
สั้นๆแล้วก็อ่าแล้วก็ก็เป็นยาวค่ะ
อืมสุดยอด
เหมือนกับจะเป็นเรื่องเป็นเนื้อเรื่องมากยิ่งขึ้นนะคะอาจารย์เหมือนกับคำถามเนี่ย
เออใช่ใช่เป็นเรื่องราวเหมือนเด็กปหนึ่งพูดได้เป็นคำคำพอปสองปสามขึ้นมามันก็มันก็เล่าเรื่องได้เยอะขึ้นมันเล่าเรื่องได้เยอะขึ้น
ใช่ ค่ะเหมือน
เออเหมือนเด็กน้อย
เหมือนกับเราเรา ขึ้นไปยืนบนบันไดที่สูงขึ้นมาอีกหน่อยเป็น step step ที่อาจารย์วางไว้นะคะเราก็ก้าว
ใช่แต่ไม่ได้ใช่ step ที่แบกที่เข็นเท่าไหร่เป็น step ที่ที่เรามีความสุขเราฟินกับมันอยู่เออเราฟินกับมันอยู่เราฟินกับมันอยู่เออประมาณเนี้ยไม่ใช่ว่าลากเข็นนะต้องนะต้องนะไม่ใช่เลยนะครับมันไม่ใช่เลยมันเป็นอะไรที่สนุกไปด้วยกันนะครับมันเป็นการเล่นเกมอ่ะเหมือนเราแข่งกันผลัดกันเล่นนะครับ
สบายสบาย ค่ะ ค่ะ ก็สบาย ค่ะ ใช่
ผลัดกันแพ้กันชนะ
มันก็ถอดรหัส
มันเลยน่าสนใจมันเลยแบบ
ชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งนี่อาจารย์หนูได้เยอะค่ะ
อืม
จริงๆ ได้เยอะในในหนึ่งชั่วโมงที่อาจารย์สอนมาเนี่ยค่ะได้เยอะ
ครับอืม
เยอะกว่าไปเรียน
สุดยอด อืม นั่นแหละอยากให้เอาไปขยายต่อเอาไปสอนหลานสอนใครสอนอะไรอย่างเงี้ยคือเห็นฝรั่งเขาพูดเลยไม่ต้องอายพูดถามเขาได้อ่าคุณจะไปไหน
ที่ที่ ค่ะ
where will you go ก็ได้ที่ไหนที่จะไปเนี่ย where will you go ก็ถามเขาได้ where will you go คุณจะไปไหน อ้าว where you gonna go คุณกำลังจะไปไหน where you gonna go อ่าก็พูดอย่างเงี้ย อ่า where have you been คุณไปไหนมา been ต้องคืออยู่ไหนคุณไปไหนมานะ where where you been where have you been เดี๋ยวจะสอนใหม่คุณไปไหนมาคุณจะไปไหนมันมีคำถามที่ต้องคุยกันมันต้องได้เรียน นะครับมันต้องได้เรียนหมดนะครับ
ค่ะ
มันถึงจะรอด มันถึงจะคุยกับฝรั่งได้ไม่สะดุด นะครับไม่สะดุด ทำไมเราเราจะตอบไม่ได้เออเห็นไหมภาษาอังกฤษมันสนุกออกสนุกแล้วยังครับสนุกจริงไหม
สนุกค่ะอาจารย์สนุกค่ะ
เออต้องสนุกนะต้องสนุกไม่ได้เห็นไหมคอร์สที่เขาลงเมื่อเช้าเมื่อเย็นเนี่ยเขาลงที่นักเรียนมาเรียนกลุ่มกัน coaching เห็นไหมคุณอาลีได้ดูไหม
ค่ะ
เป็นสนุกไหม
ยังไม่ได้ดูเลยค่ะอาจารย์ยังไม่ได้ดูดูแต่รอบที่แล้วอะค่ะอาจารย์รอบที่แล้วอะดูแล้ว
เออเออ อ่า หาประสบการณ์ไป before กับ after before แปลว่าก่อนทำอะไร
เจอ ก่อน
after คือหลังอะไรคราวนี้เอาดีนะเอาดีนะ
อ่าอ่า
เอาดีๆเอาดีๆนะครับ
before ก่อน
คุณเห็นใครเป็นคนแรก ก่อนที่คุณจะไป ไปทำงาน คุณเห็นใครเป็นคนแรก
ใคร คุณใครก็
คุณเห็นใครล่าสุดก่อนที่คุณจะไปทำงาน อ่ะคุณอ่ะคุณอ่ะ อ่ะคุณเห็นใครใครที่คุณเห็นเอา
คุณก็อยู่ อยู่ก็
Who
ใครก็ครู
did you See latest ล่าสุด latest ล่าสุด ใครที่คุณเห็นล่าสุด before
Latest.
ก่อนที่คุณนะครับ ก่อนที่คุณ before you คุณจะไป you will go to work อ่า before you go to work ก็ได้ before you go to work อ่า you go to work อ่าเห็นไหมมันยาวขึ้น เห็นไหมมันจะมี before เข้ามา คุณเห็นใครหลังสุดเลยก่อนที่คุณจะไปทำงาน
Latest.
เห็นไหมก่อนที่คุณจะไปทำงาน Who did you see latest? Late late แปลว่า late late แปลว่าสาย
Latest. Latest.
late แปลว่าสาย
Late.
สายหรือสายแปลว่าสาย
โอ้
ถ้า latest ก็คือล่าสุดครับ ล่าสุดคนสุดท้ายอ่ะนะครับ
Latest.
ใช่ ถ้าจำ ไม่ได้ก็ใช้คำว่า
Who did you see latest?
the last one the last one อ่า the last one ก็คือคนคนล่าสุดนะครับ latest อ่า latest ก็ได้
Late.
latest ก็ได้ เอาซิ latest one ก็ได้ one นี่แปลว่าคน who ใครที่คุณเห็น latest ก็ได้ latest who did you see latest
Four.
อ่า who did you see latest คนสุดท้ายอ่ะ yeah เข้าใจไหม latest คนล่าสุด
ค่ะ Who did you see latest before you go to work?
ใช่ เข้าใจไหมครับ ใครที่คุณเห็นคนแรก
เข้าใจค่ะอาจารย์
หลังจากอ่าใครที่คุณเห็นคนแรก you see first อ่า first นะเห็นคนแรกหลังจาก
First first
หลังจาก
after.
หลังจาก you อ่า you get you get home you ถึงบ้านอ่า you get home who did you see first after you get home หลังจากคุณไปถึงบ้านคุณเห็นใครเป็นคนแรกอ่ะ
After.
Who did you see first after you get home เข้าใจไหมครับ
ค่ะ
คือตรงนี้คือ หลังจากหลังจากที่คุณไปไปถึงบ้านปุ๊บเนี่ยคุณเห็นใครเป็นคนแรกอะไรอย่างเงี้ย
Who did
เข้าใจไหมครับ
อืมค่ะ เข้าใจค่ะอาจารย์
อ่าเออ ประมาณนี้ รู้เรื่องไหม
You see
เออ
ค่ะ First
ใช่เข้าใจเรื่อง
before
who แล้วยังเอา what คราวนี้ what what
ค่ะ
เดือนหน้า คุณจะเลี้ยงสัตว์ คุณจะเลี้ยงสัตว์ สัตว์อะไร เดือนหน้าคุณจะเลี้ยงสัตว์อะไรเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะ เดือนหน้าน่ะ
What month?
รู้แล้วว่าเดือนหน้า what สัตว์อะไรอ่ะ
ค่ะ
what what animal อ่า what
What animal What animal do you do เดือนหน้าอ๋อ
will you will you อ่า will you
Will you
will you take care อะไรเลี้ยง ใช้คำว่า take care of เลย
last month
take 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 care of
take care take care of
สัตว์อะไรที่คุณจะเลี้ยง take care of it ที่จะเลี้ยงมัน take care of it next อะไรครับ
it
next month อืม
Next.
เห็นไหม สัตว์อะไรที่คุณจะนำมาเลี้ยงอ่าสัตว์อะไรที่คุณจะเลี้ยงมัน ในเดือนหน้าเนี่ย
What animal?
คือเราวางแผนรู้แล้วว่าคุณจะเลี้ยงมัน What animal will you ต้องมี will you นะ คือคุณจะเลี้ยงมัน เดือนหน้าเนี่ยสัตว์อะไรต้องแปลอย่างนี้ภาษาไทยสัตว์อะไรที่คุณจะเลี้ยงมันเดือนหน้า วางแผนอะว่าจะเลี้ยงสัตว์แล้ว เข้าใจยังครับ
ค่ะ What animal ค่ะ
What animal คือสัตว์อะไร สัตว์ประเภทไหนที่จริงถ้าศัพท์สวยๆหน่อยก็ใช้อันนี้
Care
what what kind นะชนิดนี่ what kind kind แปลว่าชนิด What kind of animal will you take care of นี่เห็นไหมเอาตัวนี้มารวมกันได้เลยได้นี่คือสัตว์ประเภทไหน อันนี้คือประเภท สัตว์ประเภทอะไร สัตว์ประเภทอะไรที่คุณจะเลี้ยงมันเดือนหน้าเนี่ย ให้ใช้ kind ได้
What kind of animal
หรือไม่ใช่แค่สัตว์นะ
What
อะไรประเภทอะไรก็ได้ เช่น ประเภทไหน ประเภทอะไร ก็เช่น ดนตรี คุณชอบ music ประเภทไหนอย่างนี้ก็ได้นะครับ music sport ประเภทไหนก็ได้
What kind of music
กีฬาประเภทไหนได้ ใช้ได้หมดนะครับ sport What kind of sport What kind of music What kind of animal นี่คือคือโครงสร้างศัพท์นะครับ
of
คือสัตว์ประเภทอะไร ดนตรีประเภทไหน กีฬาประเภทอะไร ดนตรีประเภทอะไร เข้าใจยังครับ รู้เรื่องยัง
เข้าใจค่ะรู้เรื่องค่ะอาจารย์
เนี่ย what kind what kind of animal What kind of food อาหารประเภทไหนที่คุณชอบ
What kind
เห็นไหม What kind of food เนี่ยสำคัญมากครับ ลองอ่านสิครับ What kind of animal
ค่ะ What kind of animal
What kind of music
What kind
What kind of music
music What kind of music What kind was sport
What kind of sport What kind of sport
What kind of sport What kind of food What kind of food
What kind of food do you like Do you like คุณชอบอ่ะพูดซิ What kind of animal do you like
What kind of animal do you like
แปลว่าอะไร สัตว์ประเภทอะไรที่คุณชอบ ใช่ครับพูดอีกสิ
ที่คุณชอบ
What kind of music do you like
What kind of music What kind of music do you like
อ่ะเพลงเพลงประเภทไหนที่คุณชอบอ่า What kind of sport do you like
ดนตรีเพศ ค่ะ What kind of What kind of sport do you like
อ่า What kind of food do you like
What kind of food do you like
What kind of อ่าอ่า movie do you like What kind of movie do you like
What kind of movie do you like
ง่ายไหมครับ ง่ายไหมครับ
ง่ายค่ะง่ายค่ะ
มันต้องมีโครงนะครับ มันต้องมีในหัวนะที่จริงภาษาอังกฤษมันไม่ได้ยากเลย
ใช่
ถ้าเราแบบ คือมันต้องเข้าใจในการคิดแบบคนไทยอะครับ ผมว่านะ คุณอาลีว่าไหมผมว่าต้องเข้าใจนะ
ใช่ค่ะ
นะ ใช่ไหม
ค่ะ
ผมพูดถูกไหมเนี่ย
ค่ะ
อืม
ถูกค่ะอาจารย์ถ้ามันเหมือนถ้ามันเหมือนเป็นปมเนี่ยอาจารย์แก้ได้ถูกปมนะสำหรับคนไทย
ใช่ไหม
แต่ค่ะ
อืม อืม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 
มันมันถูกปมอะสำหรับคนที่สำหรับคนที่จะไปสื่อสารนะคะอาจารย์มันถูกปมมันไม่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 มากปมอะค่ะอาจารย์เหมือนกับ
อืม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  อืม
เอ่ออาจารย์เอาภาษามาให้มันมีน้อยปมแล้วก็ค่อยๆค่ะค่อยๆแกะไปทีละปมใช่ค่ะ
ค่อยๆป้อนเนาะ ค่อยๆป้อนเนาะ อืม
ไม่ยาก
พูดถูกพูดถูก What kind of food do you like
ไม่ ยาก ค่ะ
เนี่ยผมว่าเมื่อเช้าเด็กก็มีนักเรียนคนหนึ่งห้าสิบปีนะเมื่อเมื่อตอนบ่ายเนี่ยนักเรียนหกสิบปีนักเรียนหกสิบปีว่าเรียนเรียนอังกฤษมาตลอดชีวิต
What like อ่า
เรียนแต่ is am are แต่ไปพูดกับฝรั่งไม่ได้เขาว่าไงพูดกับฝรั่งไม่ได้ ลงคอร์สกับผมคอร์สสื่อสารนี่แหละ ก็เลยโอ้โห มันเป็นปัญหาไม่ต้องแปลกหรอก
อืม
มันเป็นปัญหาคนไทยส่วนใหญ่ครับ มันเป็นปัญหาก็สงสารเขานะเขาก็บอกว่าเรียนมาแบบ เรียนมาตลอดนะ แต่มันไม่ได้ มันพูดไม่ได้ มันฟังไม่ได้เขาว่าอย่างเงี้ย พูดออกไม่ได้แต่ is am are เนี่ยเรียนมาตลอด <laughs> คงจะเรียนแบบเขาก็เป็นครูเนาะเขาก็เป็นครูนะ ไม่ใช่ว่าเขาแบบแบบแบบไม่ใช่อะไรอ่ะ ก็คือเขาก็ต้องสนใจการศึกษาอยู่ไง
มัน
การศึกษาเขาก็สูงนะอืม
ทุกคนนะนะค่ะ
อืม
อาจารย์หนูมองว่าทุกคนที่พูดไม่ได้คือแกมมาเยอะ
ผมเลยบอกว่า ป หกกับปริญญาตรีมันไม่ต่างกันเลย ถ้าพูดไม่ได้มันก็ไม่ต่างกันหรอกครับ ต้องเรียนใหม่ มันก็ไม่ต่างกันบอกเลย เออ ถ้างั้นไม่มีคนจบป หกไปได้แฟนฝรั่งเขาพูดได้หรอกนะครับ เออแค่นั้นแหละ
ค่ะ
เออ นะ ผมก็เลยไปแบบนั้นเลย อ่ะ
อืม
เอาหนังนะ เอาเพลงประเภทอะไรที่คุณชอบฟัง เพลงประเภทอะไรที่คุณชอบฟัง
เพลงประเภทกับ what
What kind What kind of
อ่า what kind of
music ดนตรีก็ได้หรือ song What kind of song ก็ได้ What kind of song do you อะไร
song sing do you like
Do you like to listen อะไร
like
to listen อะไร to listen
listen listen
every day อ่า
day
every day
วัน
in
เออ
the early morning in the <laughs> early morning
เออ morning
and all day หรือ all day all all day
all day
เออ เห็นไหม เพลงประเภทอะไร ที่คุณชอบฟังทุกๆวันในตอนเช้าตรู่หรือทั้งวัน สุดยอดไหม เป็นคำแบบว่าพูดไปเฉยๆ แต่อย่าไปบอกว่ามันยากนะอันนี้
all
พูดไป
all day
อยากพูดอะไรก็พูดไป <laughs> อันนี้พูดไป เอาอ่านเองสิ อ่านให้เหมือนฝรั่งสิ อ่านให้เหมือนฝรั่งสิ
What kind of
อ๋อ for father of
อะไรอาจารย์ of of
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 ค่ะ
เป่าลมด้วย
of
<laughs> เออ What kind of song
<laughs> of sing
do you like to listen to listen every day in the early morning or all day เอาพูดได้พูด
song like
ได้
all all day
อันนี้จะฝึกให้เหนื่อยลิ้นนะวันนี้
What kind of sing of song song เลย
of uh, what kind of song What kind of song
What kind of song
do you like to listen Do you like to listen
do you like to listen do you like to listen every day in the
every day in the early morning or all day
early or all day
เอาพูด ให้มันได้วันนี้
all all day
ประโยคนี้ต้องพูดให้มันได้ให้มันถูกท่อนถูกฮุกมันเอาให้มันถูกฮุกมัน
อ่ะ
ท่อนฮุกให้มันได้เอา
What kind what kind of sing
วันนี้ ฟังตามผมนะฟังผมนะ
เออไอย of song <laughs> ค่ะค่ะค่ะ
What kind of song What kind of song do you like to listen Do you like to listen every day in the early morning or
ว่า list list
All day all day คือทั้งวัน all day
All all day all day
ตลอดวัน all day คือตลอดวัน all day คือตลอด วัน
all day
จ้า
all day.
Yeah
Kind of song.
อ่า
What kind of song
Uh, yeah, yeah.
do you like?
What kind of song? What kind of song do you like to listen?
Listen, <laughs> listen,
Do you like to listen
to listen. Do you like to listen every day?
every day? Every day in the early morning
The early morning. In the early morning
or after or ก็ได้
or
or or after หลังจากตื่น or
after
or after
after day
uh, wake up
I wake up first.
first อ่าอ่า or after wake up
Wake up first.
after wake up wake up first หลังจากตื่นขึ้นมาเนี่ย
What kind
or after wake up เออ หลังจากตื่นขึ้นมาปุ๊บนี่อ่าหลัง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 จากตื่นขึ้นมาอ่าพูดใหม่สิครับ
What
what kind อ่า what kind
What kind of song สองสองอะไร What kind of song ค่ะ
song ไหม เอาว่ามา
What kind of song What kind of song do you like to listen every day in the early morning
In the อะไรนะครับ
or in the every morning
เออ
ใช่ไหมอาจารย์
เดี๋ยวนะพูดไปพูดไปพูดเองพูดเองปรับเสียงเองพูดเองพูดไป
<laughs> ใช่ไหมอาจารย์
พูดไปครับ
What kind What kind of song What kind of song do you like to listen every day in the
What kind of song do you like to listen every day in the early morning or after wake up? อ่าพูดไปครับ พูดไป เอาให้ได้นะ วันนี้ อันนี้ไม่ได้ไม่ให้ผ่านนะ
What kind of song
Yeah.
<laughs> What kind What kind of song do you like to listen every day in the
Yeah.
uh,
ว่าไป
in the every morning or after wake up ค่ะ
Yeah. อ่าคราวนี้อ่านใหม่ฟังผมนะครับ What kind of song do you like to listen?
ค่ะ
What kind of song do you like to listen every day in the early morning or after wake up?
To listen.
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me, baby. What am I supposed to do? Honey, if I'm gonna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did, how did I get here? I'm officially confused.